เอากลับมาแล้วเหรอปาล์ม
ยังหนูอยู่ที่ทำงานอยู่
อ้าวแล้วไม่ได้ซื้อของอะไรมาเลยเหรอ ฮันแน่หรือว่า แอบซ่อนไว้ข้างนอกหรือเปล่า
แอบอะไร แล้วทำไมหนูต้องซื้อของอะไรด้วยอ่ะ แปลกๆนะเนี่ย พี่เป็นอะไรเนี่ย
เปล่าไม่ได้เป็นไรนี่ก็ จะมาช่วยปาล์มถือของไงเออไว้ไหนอะ
แล้วทำไมต้องกระทืบเท้าแรงขนาดนั้นน่ะ
เปล่านะก็ปกตินะ
แล้วเหยียบอะไรอยู่
เหยียบ เหยียบอะไรก็ไม่ได้เหยียบอะไรนี่
ดูก่อนไหม
<laughs> ก็ดูอะไรแล้วก็ไม่ได้ <laughs> อ๋อ
เก็บขึ้นมา เร็ว เอามานี่
เอ่อ ปาล์มไม่ได้ซื้ออะไรมาจริงๆใช่ไหม
ก็บอกว่าไม่ได้ซื้อนี่พี่ถามรอบที่สองแล้วนะเนี่ยพี่เป็นอะไรฮะ
กินมาม่าด้วยกันไหม
ไม่กินโซเดียมมันเยอะอีกอย่างหนูก็กินข้าวมาแล้ว
งั้นพี่กินแล้วนะ
จะกินก็กินไปสิพี่ทำตัวน่ารำคาญมากเลยรู้ไหมเนี่ย กินไปเลย
ครับ
พี่ป๊อป <laughs> ใกล้จะถึงวันเกิดพี่แล้วอ่ะพี่อยากกินอะไรเป็นพิเศษไหมหรือว่าเราจะจัดที่ไหนอะไรยังไงดี
ไม่จัดแล้วปาล์ม ก็แค่นั่งกินมาม่าที่บ้านก็พอแล้ว
โอ้ยไม่เอาสิวันเกิดพี่ทั้งทีอ่ะเราก็น่าจะไปหาอะไรดีๆกินกันนะ อีกอย่างกินมาม่าอยู่ที่บ้านอ่ะน่าสงสารจะตาย
มันน่าสงสารขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ใช่นะสิแล้วเมื่อวานอ่ะพี่ก็เพิ่งกินมาม่าไปเองนะ
ใช่ ก็พอเมื่อวานเป็นวันเกิดของพี่ไงล่ะ
ไอพี่ป๊อป ขนาดวันเกิดพี่เนี่ยพี่ยังจะไม่บอกหนูอีกงั้นเหรอฮะพี่มีเรื่องปิดบังหนูอีกเรื่องบอกมาเดี๋ยวนี้เลยฮะบอกมา
พี่ขอโทษครับ